กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่องและ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 15 ครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ รายการละ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการพิเศษครับ ใส่ไข่ 2 ฟองครับ ราคาโทรถามครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ หล่อๆล่ำๆเลยครับ มีดินคาบเบ้าเลยครับ ตามซอกพื้นผิวขององค์พระครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมของบูชาได้เลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันครับ ปีพ.ศ. 2469 ครับ เหรียญที่ระลึกครับในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ เนื้อออกเนื้อเงินเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นหล่อโบราณไพรีพินาศครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่เก่าครับ มันๆเลยครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นรุ่นอินโดจีนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมของบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ 300 บาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกครับ รายการที่8ครับเป็นพระพุทธหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ใต้ฐานต่อโค้ดเลยครับ รายการที่9ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ เนื้อจัดจ้านเลยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จฝังเพชรฝังพลอยครับ ลงรักปิดทองครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เจ้าของน่าจะแกะออกจากกรอบเงินกรอบทองครับมีสีผึ้งด้วยครับ รายการที่11ครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับใต้ฐานไม่ได้ต่อโค้ดครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่12ครับเป็นเสือหล่อโบราณครับ เสือหล่อโบราณครับจานอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ หลวงพ่อเฮงครับ รายการที่13ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่14ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมสวยมันเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระปางลีลาครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วข้างเม็ดครับ หลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นเนื้อชินเงินครับ เก่าๆเลยครับน่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่16ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ปิดทองครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อแก่งๆเก่าๆแตกลายงาเลยครับ มีคราบลาลักด้วยครับ ด้านข้างครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้านกฮูกครับนกเขาแมวครับ เป็นพระกุครับ เหนือชินตะกัวเก่าๆค่ำๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์หน้านกฮูกครับ รายการที่19ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ มันเก่าๆเลยครับ รายการที่20ครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ ใต้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่21ครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับพิมพ์6ชั้นครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นเหรียญฉลุครับหลวงพ่อโสธรครับ ปีพ.ศ. 2460ครับ เหรียญสวยๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อเปียกทองคำครับ รายการที่23ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ พิมพ์กีบบัวครับด้านหลังเป็นพระปิตาครับอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่24ครับ น่าจะเป็นพระเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับ พระเนื้อดินครับเม็ดกระดุมครับ รายการที่25ครับ เป็นจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าๆมันๆเลยครับ เก่าได้อายุครับ รายการที่26ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าครับมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำครับ พร้อมของบูชาได้เลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่27ครับ เป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตครับ เนื้อผงหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นวัดปราสาทบุญญาวาสครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการที่28ครับเป็นพระซุ้มกอเนื้อดินครับ เนื้อดินแก่งๆเลยครับใส่ตลับพร้อมของบูชาได้เลยครับ รายการที่29ครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ ลักเก่าๆค่ำๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาเลยครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่30ครับเป็นพระ นางพญาเนื้อดินครับ เนื้อดินมันๆแก่งๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับเป็นพระกุครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆมันๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่32ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะมันๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อออกเนื้อนาคเลยครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่33ครับเป็นหล่อโบราณท้าวเวสสุวรรณครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับพระราหูอมจันทร์ครับ รายการที่34ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อเมฆพัดเก่าๆเลยครับ มันวาวๆเลยครับ รายการที่35ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาครับ หล่อล่ำ perfect เลยครับ ดูแล้วเข้มขลังครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับใส่ไข่2ฟองครับ นุ่มๆมันๆร้อนๆเลยครับ รายการที่1ครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อบ่ายครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมครับ รายการที่2ครับ เป็นหล่อโบราณครับกำแพงเปิดโลกครับเนื้อชินตะกั่วครับ พุทธศิลป์งดงามครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ เก่าได้อายุเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่3ครับ เป็นพระรอดเนื้อดินครับ เก่าสภาพใช้ครับ เลี่ยม3ห่วงครับหายห่วงครับ พระรอดมหาวันครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับพิมพ์สองหน้าครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่5ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเผือกครับ วัดกิ่งแก้วครับ เมืองสมุทรปราการครับใต้ฐานอุดกิ่งเลยครับ เสียงกิ่งดังกังวานครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมของบูชาได้เลยครับ รายการที่6ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ เหนือสำริดครับเก่าๆเลยครับ ปิดตาพิมพ์สามเกอครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่7ครับ เป็นเขี้ยวเสือแก่ครับ จานอักขระเลขยันต์ครับมันๆเลยครับ เขี้ยวเสือแกะเก่าครับ รายการที่8ครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เก่าสภาพใช้ครับ รายการที่9ครับ เป็นเขี้ยวเสือแกะเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อสายวัดคลองด่านครับเมืองสมุทรปราการครับ หรือจะเป็นหลวงพ่อปานครับ เก่าธรรมชาติครับ รายการที่10ครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับอยู่ในตลับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อๆไปครับ พี่ๆน้องๆสนใจแคปรูปส่งไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ 080-9536529 ครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ขอบคุณครับ